สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่อไก่นะครับ อุปกรณ์ต่อไก่ป่านะครับ ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างมันจะมีไม่กี่ชิ้นเนี่ยนะครับ จะมีบ่วงมีหลักมีตอดมีเชือกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่ อันดับแรกก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ จะเป็นบ่วงที่ดักนะครับ บ่วงที่ดัก บ่วงที่ดักตัวนี้นะครับสามสิบเอ็ดหลักนะครับ หลักกาวาไนท์นะครับพันหลักเรียบสีน้ำตาลห่วงเลขแปด ห่วงเลขแปดเป็นห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลือง อ่าต่อสายเอ็น แบบมีห่วงล็อกล็อกขานะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ สายเอ็นล็อกขานะครับดูพันหลักครับพันหลักเรียบเลยนะครับสวยงามนะครับ อ่าพันหลักเรียบนะครับ มันจะดูสะอาดตานะครับ งานมันละเอียดงานละเอียดนะครับ พันหลักเรียบนะครับพันสองรอบนะครับพันสองรอบ อ่าสวยนะครับสวยสีใบไม้แห้งนะครับสีใบไม้แห้ง ตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงนะครับ เป็นหลักกาวานไนท์พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกห่วงทองเหลืองนะครับ ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงนะครับยาวสามเมตรบ่วงผีเสื้อนะครับดักไก่ เอาไว้ล้อมไก่นะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็หลักไก่นะครับหลักไก่ อ่าแล้วก็เชือกผูกขาไก่แบบถักนะครับแบบถักทั้งเส้นนะครับ เอาสี่เส้นมาถักกันนะครับ แล้วก็ตอดเป่าตัวเมียทองเหลืองนะครับเป่าให้ฟังครับ นี่คือตอดเป่าตัวเมียนะครับเลียนแบบไก่ตัวเมียนะครับ ส่วน อุปกรณ์เสริมนะครับหมวก ลายพรางนะครับเดินป่านะครับเอาไว้ไปต่อไก่นะครับ แล้วก็ เอาไว้ใส่ไก่นะครับกระเป๋า กระเป๋าใส่ไก่นะครับ ใครที่สนใจอยากไปต่อไก่สนใจชิ้นไหนของร้านบังดุล โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับ อุปกรณ์เนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางครับไม่ต้องโอน รับของก่อนนะครับรับของก่อนค่อยจ่ายตังค์นะครับ อ่าแล้วก็ใครที่อยากได้เยอะๆก็มีตลอดทั้งปีนะครับ ไม่ขาดไม่ขาดนะครับ ของมีเยอะนะครับ ของมีเยอะ โอเคครับ ใครที่อยากได้ก็ลองสอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ